คนญี่ปุ่นที่จะร้องเพล
คนญี่ปุ่น ร้องเพลง
งต่อหน้าคนไทย250,000 คน
ขอขอบคุณ
ชินจังปังการันนิ่งสำหรับสปอนเซอร์ในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ชินจังปังการันนิ่ง ขอบพระคุณมากครับ พวกเราคือสองพี่น้องญี่ปุ่นที่มีเป้าหมายจะขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของชาร์ตเพลงในประเทศไทยจริงๆแล้วคิดมาตลอดเลยครับว่าอยากจะขึ้นเวทีแสดงในงานไทยเฟสที่ญี่ปุ่นพวกเราอาศัยอยู่ที่โอซาก้าซึ่งห่างจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวประมาณ500กิโลเมตรระยะทางน่าจะประมาณกรุงเทพมหานครพิษณุโลกครับ ถึงสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวแล้วครับพวกเรามาจากโอซาก้าครับขอโอกาสขึ้นแสดงบนเวทีในงานไทยเฟสที่โตเกียวด้วยครับทุกคนรู้ไหมครับว่าใครได้ขึ้นแสดงในงานไทยเฟสที่โตเกียว2024บ้าง
4E โบกี้ไลออน The Toy จิลลี่บา
คิดว่าไงครับเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะพวกเราเองก็รู้อยู่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าเล่าไม่ใช่หรอแต่พวกเราคิดว่าสำหรับพวกเราแล้วทำได้แน่นอนสู้สิครับขอบคุณทุกๆคนที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวมากๆเลยครับที่สละเวลาให้พวกเราครั้งหน้าจะแนะนำเพลงของพวกเราที่ฮิตที่สุดในไทยกันครับ